สวัสดีครับก็พบกับป๋าดาก Official นะครับวันนี้ เป็นวันที่สิบสี่นะครับ ตามประเพณีอีสานของเราก็จะเป็นการทำบุญรวมญาติ เอ่อทำบุญนะครับรวมญาติหา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เราก็มา เข้ามาภายในบริเวณ ศาลาการประเรียนก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ กราบพระเสียก่อน นะครับสาธุเด้อ หลวงพ่อเด้องวดนี้จังๆเด้อ นะครับ จังเต็มๆเลยตาม รางวัลที่หนึ่งเลย เออ จังๆเลยงวดนี้ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเราไหว้พระกราบพระกันก่อนนะครับ นะครับหลังจากที่เรากราบไหว้พระแล้วเดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆภายในบริเวณ วัดสว่างอารมณ์นะครับวัดสว่างอารมณ์ บ้านนนทันตำบลนนทันของเรานะครับเดี๋ยวจะพาเดินชมด้านนอกนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการพ่อพระกทายกนะครับมารอรับบริจาค จากญาติโยม ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ เดี๋ยวเราพาเดินชม บรรยากาศรอบนอกนะครับของวัดสว่างอารมณ์ นะครับ วัดสว่างอารมณ์ บ้านนนทัน อ๋อ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำ นะครับ ภายในศาลาการประเรียนนี้ก็ นะครับก็จะมีอดีตเจ้าอาวาส พระครูโพชัยวุฒิสารนะครับ พระครูโพชัยวุฒิสารซึ่งเป็นพระ ที่ตัวแอดมินเองเคารพนะครับ เคารพนับถือนะครับท่านก็ เป็นผู้นูปการ ของชาวตำบลนนทันนะครับเป็นผู้นูปการของชาวตำบลนนทัน นะครับ สำหรับพระครูโพชัยวุฒิสารนะครับ
ไปเลยไปนั่งพุ่น
เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบนอกนะครับภายใน วัดสว่างอารมณ์ของเรามีอะไรมั่งนะครับที่ เป็นที่ ดึงดูดเชิดหน้าชูตา ของวัด สว่างอารมณ์นะครับ ศาลาการประเรียนอย่างนี้ก็ เกิดขึ้นจากการ ร่วมแรงร่วมใจของเอ่อ ชาวตำบลโนนทันลูกลูกหลานๆของตำบลโนนทันนะครับ ช่วยกัน หาเงินผ้าป่า กฐิน มา ร่วมกันก่อสร้างขึ้นมานะครับย้อนแสงหน่อยหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นเพื่อนนะครับที่ อยู่ด้วยกันมานาน นะครับอันนี้ก็เป็น นี่เลยครับ ต้นมะขามเก่า ต้นมะขามเก่านะครับโบราณ อายุหลายร้อยปีนะครับอายุหลายร้อยปี สำหรับต้นมะขามต้นนี้นะครับ คิดว่าตอนนี้ บริเวณเขตตำบลโนนทันเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ต้นนี้ต้นเดียว นะครับน่าจะเหลือต้นนี้ต้นเดียวสำหรับ ต้นมะขามใหญ่ยักษ์ นะครับ ข้างในกลวงหมดแล้วครับข้างในกลวงหมดแล้วเหลือแต่กระพี้ด้านนอก ข้างในกลวงหมดแล้ว ต่อไปก็จะไปชม สิมนะครับ อันนี้เป็นสิมนะครับไม่ใช่โบสถ์นะครับเพราะว่า สร้างตามแบบ สิมหลังเก่า สร้างทับที่เดิมไว้นะครับ สร้างทับที่เดิมสร้างทับที่สิมหลังเก่า ที่รื้อลงไปแต่ว่า ก็ยังสร้าง ไว้ ในรูปแบบเดิมนะครับ ยังคงรูปลักษณ์ไว้เหมือนเดิมสำหรับสิมหลังนี้ นะครับมี นะครับสำหรับสิมหลังนี้ พาชมด้านนอกก่อนครับ เออเออ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีฮะ นะครับก็ ยังสร้างคงรูปลักษณ์เดิมของสิมหลังเดิมไว้นะครับ เพราะว่า สิมหลังเนี้ย ทางกรมศิลปากรได้ขึ้นมาได้ขึ้น ทะเบียนเป็นวัตถุโบราณนะครับขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุโบราณ เพราะฉะนั้นการก่อสร้างหรือการจะทำ สิ่งใดก็ต้องได้รับ อนุญาตจากทางกรมศิลปากรเสียก่อนนะครับ ต้องได้รับอนุญาตจากทางกรมศิลปากรเสียก่อน ถึงจะสร้างได้ถึงจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตรงที่เป็น ช่อฟ้าใบละกาที่เป็นพญานาคเนี่ย กระบอก กระจกสี กระจกสีที่ ติดไว้ก็ร่วงหล่นเสียหายมาเยอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับก็ยัง อาจจะรอ ปัจจัยนะครับอาจจะรอปัจจัย รอเงิน นะครับเพื่อที่จะมา บูรณะ ซ่อมเสริมต่อเติมซ่อมแซมใหม่นะครับก็แบบนี้ นะครับเพราะว่าหลุดร่วงไป สีก็ หลุดร่วงไปกระเทาะออกไป นะครับ วัดสว่างอารมณ์ซึ่งเอ่อเป็นบ้าน พ่อพ่อยายแม่เอ่อพ่อตาแม่ยายของตัวแอดมินเองนะครับ อันนี้ก็ร่วมกัน หาเงินมาก่อสร้าง ลูกๆหลานๆผู้มีจิตศรัทธาของตำบลนนทันเรา นะครับ โอ้โห ร่วมกันก่อสร้าง นะครับ อันนี้ก็ ไอที่เห็นเป็นอาคารหลังโน้นนะครับก็จะเป็น อาคารจตุรมุขนะครับเป็นที่ รูปเคารพรูปจำลอง นะครับเป็นอะไรนะเขาเรียก ทำ เป็น ศาลา หุ่นขี้ผึ้ง นะครับหุ่นขี้ผึ้ง หุ่นไฟเบอร์นะครับของพระครู ของพระครูโพชัยวุฒิสารนะครับ ก็จะเป็น สาธาศาลา จตุรมุขเล็กๆนะครับเพื่อที่ จะไว้ รูปปั้นของหลวงพ่อนะครับ พระครูโพชัยวุฒิสารนะครับ ตรงนี้ ครับใครที่เข้ามาชมภายในเออใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดาก Official กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ขอเอ่อจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ